เรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปา ชุดที่สามร้อยห้าสิบแปด กฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ลาวัลย์ผู้น่าสงสาร ลาวัลย์สาวน้อยผู้น่าสงสารต้องมาตกอยู่ในท่ามกลางตระกูลของคนประสาท เธอเป็นลูกสะใภ้คนเดียวที่อยู่ในตระกูลนี้ที่ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณเอาตัวรอดแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างสุขุม โดยมีธรรมะเป็นเครื่องช่วยตัดสินในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเธอมาโดยตลอด จนกระทั่งประสบความสำเร็จอันงดงามเป็นรางวัลชีวิตอย่างน่าชื่นชม ก่อนที่ลาวัลย์จะมาแต่งงานกับสุพจน์ลูกชายคนหนึ่งในตระกูลนี้ ลาวัลย์ไม่เคยรู้พฤติกรรมความประพฤติของคนในตระกูลนี้มาก่อนเลยแม้แต่คนเดียว ลาวัลย์มีปัญหากับมารดาเลี้ยงซึ่งอยู่ร่วมกันกับมารดาที่แท้จริงของตนเอง จึงตัดสินใจแต่งงานโดยมีแม่สนับสนุนให้การตัดสินใจเป็นไปอย่างรีบด่วนเพราะแม่ไม่ต้องการเห็นแม่เลี้ยงคอยราวีลูกสาวซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้เป็นที่สะเทือนใจ บ้านของลาวัลย์ทำการค้าเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน และเธอเองก็เป็นลูกคนโตของแม่ใหญ่มีน้องสาวอีกสองคน ภาระต่างๆตลอดจนการติดต่อซื้อขายตกแต่งเป็นหน้าที่ของเธอหมด ส่วนแม่เล็กมีลูกห้าคนผู้ชายสองคนผู้หญิงสามคน พ่อของเธอได้เสียชีวิตลงในเวลาต่อมาเนื่องจากคิดมากจนเส้นเลือดในสมองแตก สาเหตุเพราะอยู่ๆแม่เล็กเกิดมายึดอำนาจครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างเงินทองก็ไม่ให้แม่และเธอใช้ การกระทำเหล่านี้หาได้รอดพ้นสายตาของผู้เป็นพ่อไม่แต่นี่เองเป็นสาเหตุที่พ่อของเธอต้องมาเสียชีวิตลงอย่างน่าเวทนาก่อนพ่อจะเสียได้เรียกลาวัลย์เข้าไปพูดด้วย พ่อผิดไปแล้วพ่อขอโทษ ไม่นึกว่าจะเป็นต้นเหตุแห่งความพินาศโดยเฉพาะลูกๆไม่ได้มีความสุขกันพ่อรู้ทุกอย่างเรื่องมันก็เลยมาป่านนี้แล้วพ่อไม่รู้จะทำยังไงขอให้ลูกมีความอดทนอดกลั้นสามัคคีกันไว้นะลูกนะ ต่อมาสุพจน์ได้มาติดต่อซื้อขายเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน เมื่อพบกับราวัลเขาต้องตาต้องใจได้พูดจาสู่ขอกับแม่ของลาวัลย์โดยที่เจ้าตัวยังไม่เห็นด้วย เพราะดูมันรวดเร็วเกินไป แต่แม่เห็นว่าถ้าขืนไม่ให้ไปพ้นๆแม่เล็กของเธอจะต้องโดนสับโขกไม่เว้นในแต่ละวัน แต่งแต่งไปเถอะ สุพจน์เขาเป็นคนดีนะ โธ่แม่ เรายังไม่รู้จักกันดีพอเลย ขอเวลาหนูดูเขาอีกสักสองปีนะแม่นะ ไม่ต้องดูกันนานขนาดนั้นหรอก เชื่อตาแม่เถอะ รับรอง แม่ดูคนไม่ผิด แม่บอกว่าดีก็ดี รีบๆแต่งๆไปเถอะนะ ลาวัลย์รู้จุดประสงค์ของแม่ก็เลยไม่อยากจะขัดใจ เป็นอันว่ายอมแต่งแต่โดยดี เรื่องสินสอดทองมั่นนั้นสุพจน์นำมาตามที่แม่ของราวัลย์เรียกทุกอย่าง โดยไม่เกี่ยง เพราะฐานะทางบ้านของสุพจน์นั้นอยู่ในขั้นเศรษฐีคนหนึ่ง ลาวัลย์แต่งแล้วก็จึงย้ายเข้าไปอยู่ร่วมกับครอบครัวของสุพจน์ ซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่ทีเดียว มีพ่อแม่พี่สาวน้องชายน้องสะใภ้ น้องสาวและหลานๆอยู่รวมกันในบ้านเดียวกันหมด ลาวัลย์เข้ามาอยู่ได้สามวัน อะไรๆในบ้านก็เริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มจากสุพจน์มาขอสินสอดคืนทุกบาททุกสตางค์ โดยบอกว่าพ่อแม่เพียงให้ยืมเท่านั้น สรุปแล้วลาวัลย์ต้องคืนสินสอดให้กับพ่อแม่ของสามีหมด เหลือไว้เพียงแค่แหวนทอง ที่ติดนิ้วมาตั้งแต่เดิมเพียงวงเดียว เธอไม่ว่าไม่โกรธอะไรทั้งสิ้น คงทำตัวเป็นลูกสะใภ้ที่ดี เป็นภรรยาที่น่ารักของตระกูลนี้อย่างคงเส้นคงวาเหมือนเดิม โดยไม่มีปฏิกิริยาใดๆ พ้นจากเรื่องค่าสินสอดไม่นาน ลายของพี่สาวสามีก็ออกมาให้เห็น โดยพยายามจะใช้ลาวัลย์ให้ปรนนิบัติตนเอง ลาวัลย์มีงานที่ต้องทำเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว จึงไม่มีเวลามารับใช้สุภาซึ่งเป็นพี่สาวสามีอีก และด้วยเหตุนี้สุภาจึงไม่ค่อยชอบหน้าลาวัลย์เท่าใดนัก นานวันเข้าถึงกับเข้าหน้ากันไม่ได้เลย สุภาก็คอยพูดจาถากถางและก็ยุยงแม่ของตนเองให้เกลียดชังลาวัลย์ตลอดเวลา แต่ลาวัลย์ไม่สนใจ ใช้ความอดทนอดกลั้นเพื่อเอาชนะใจคนในบ้านโดยไม่โต้ตอบ สันดานของคนในบ้านเริ่มค่อยๆออกมาทีละคนสองคน สุชาติน้องชายของสุพจน์แอบไปมีความสัมพันธ์กับสาวคนโน้นคนนี้เปรอะไปหมด สร้างความขมขื่นให้กับผู้เป็นภรรยา จนไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปวางไว้ที่ไหน ลาวัลย์ต้องคอยปลอบโยน โดยใช้ธรรมะช่วยกล่อมเกลารักษาใจ ให้คลายความเศร้าลงไปบ้าง น้องอารีเชื่อพี่เถอะนะ ช่างมันเถอะปล่อยมันไป กรรมใครก็กรรมมันใครก่อกรรมคนนั้นก็รับกันไปเองอย่าคิดอะไรมากเลยเดี๋ยวสุขภาพจะแย่นะตัวเองยิ่งไม่แข็งแรงอยู่ด้วย พี่วันลองคิดดูสิแม่สาวๆพวกนั้นอยู่ๆก็โทรมาทำสงครามประสาทกับหนูด่าหนูว่าไม่มีปัญญาดูแลผัวและยังบอกอีกนะว่าเขาสิแน่ที่แย่งผัวหนูไปได้โอ้ยจะบ้าตายหนูยอมรับนะคะว่าหนูไม่มีปัญญาจะไปสู้รบตบมือด้วยกับพวกเขาทุเรศที่สุด ใจเย็นๆไว้ ไม่ช้าก็ดีขึ้นเองอย่าไปสนใจใยดีกับเรื่องไร้สาระเหล่านี้เลยทีหลังถ้าแม่พวกนั้นโทรมาอีกก็รีบวางหูนึกเสียว่ามันขยะมูลฝอยนานไปมีแต่จะส่งกลิ่นเหม็นให้มันเหม็นซะข้างนอกนะดีแล้วช่างมันสนใจมากเสียสุขภาพจิตเปล่าๆเชื่อพี่นะทำใจให้สบาย ทำไมพี่วันถึงทนอะไรอะไรได้เก่งนักถ้าหนูเป็นพี่ป่านนี้หนูคงกินยาตายไปนานแล้ว พี่มันชินชาซะแล้วน้องเอ้ยทุกอย่างที่ผ่านมาน่ะมันสอนให้พี่สู้รู้จักอดทน คนเราต้องรู้จักโง่ในบางโอกาสและก็ควรฉลาดในบางวาระ จำไว้ให้ดีทีเดียว การสนทนาของสองสาวเต็มไปด้วยคติซึ่งลาวัลย์เป็นผู้ป้อนให้อารีจึงคลายความทุกข์ลงไปได้มาก หมดจากเรื่องของน้องสะใภ้ก็ต้องมาเจอเรื่องของนกซึ่งเป็นน้องสาวของสุพจน์อีกเนื่องจากนกเป็นคนปัญญาอ่อน จึงสร้างแต่ปัญหาวุ่นวาย เมื่อเป็นคนปัญญาอ่อนปัญญานิ่มจึงทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องอยู่เสมอ จึงเป็นที่รกหูรกตาของคนในบ้าน แทนที่จะได้รับการอภัยจากพ่อแม่พี่น้องกลับต้องมาถูกทุบถูกตีจากคนโน้นทีคนนี้ที โดยเฉพาะจากน้ำมือของพี่สาวกับแม่ จะโดนมากกว่าเพื่อน โดนแต่ละครั้งก็จะฟกช้ำดำเขียวไปทั้งตัว ลาวัลย์เห็นแล้วก็เกิดความสงสารต้องคอยพูดจาปลอบประโลมอยู่เสมอ พี่วัน ทำไมเขาต้องตีนกอย่างกับวัวกับควายด้วยนกจะหนีไปไกลๆแล้วนะทีนี้ทำอะไรไม่ถูกใจก็ถูกตบถูกตีนกไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว นกเอ๋ย คนเราเนี่ยเกิดมาย่อมมีกรรมเป็นของตนเองนกจะไปไหนเราเป็นผู้หญิงนะไปอยู่ที่ไหนมันก็มีแต่อันตรายมันไม่ดีหรอกเชื่อพี่เถอะ นกอยู่ไปนกก็ตายลูกเดียวพี่วันดูเอาก็แล้วกันไม่มีใครรักนกเลยไม่ถูกใจก็ตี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 ดูซินกเขียวไปหมดทั้งตัวแล้ว ลาวัลย์พิจารณาดูนกถึงแม้จะเป็นคนปัญญาอ่อนแต่ก็พอพูดจารู้เรื่องแม้จะทำอะไรไม่ค่อยถูกก็ตามที ลาวัลย์คิดว่าถ้ามีเหตุมีผลคอยชี้แจงกับนกบ้างนกคงพอจะเข้าใจดีกว่ามาลงไม้ลงมือกัน นก นกเคยไหว้พระไหม นกก็ส่ายหน้า ไม่เคยจะไปไหว้ที่ไหนล่ะพี่วัน แล้วนกอยากไหว้ไหมล่ะ อืมอยากไหว้เหมือนกันเอาอย่างนี้นะ คืนนี้ก่อนนอนไปที่ห้องพี่ไปไหว้พระสวดมนต์พี่จะสอนให้ถ้านกไหว้พระสวดมนต์เก่งๆใครๆก็จะไม่ตีนกเพราะพระจะคุ้มครอง จริงหรือพี่วัน จริงสิจ๊ะ ตั้งแต่นั้นมา นกจะติดตามวันแจแล้วก็มีอะไรมักจะคอยถามไถ่กับเธอเสมอ จึงทำอะไรผิดน้อยลงไปไหนมาไหนมักจะนำของมาฝากลาวัลย์ตลอดจนทำให้นกรักเธอไว้เนื้อเชื่อใจเชื่อฟังลาวัลย์คนเดียว เวลามีเรื่องไม่สบายใจเธอก็จะพานกเข้าไปไหว้พระสวดมนต์ทำอย่างนี้จนติดเป็นนิสัยของนก เดี๋ยวนี้นกชอบที่จะไหว้พระมากเลยทีเดียว ลาวัลย์เห็นก็สบายใจที่ช่วยทำให้นกดีขึ้นมาก คนเราเมื่ออยู่ร่วมกันปัญหาต่างๆก็ย่อมมีให้เห็นเป็นประจำเดี๋ยวคนโน้นอย่างนี้เดี๋ยวคนนี้อย่างนั้นอย่างสุภาก็ทำเรื่องไม่ดีไม่งามขึ้นมาอีกแต่ผู้เป็นแม่กลับเห็นดีเห็นชอบเห็นเป็นเรื่องถูกต้องสนับสนุนส่งเสริมเป็นการใหญ่ แม่ เงินทองเราก็มีใช้อย่างสบายไม่เดือดร้อนแต่หนูอยากมีอีกอย่างอยากให้ใครๆเรียกหนูว่าคุณนายหนูต้องหาผัวเป็นนายทหารให้ได้เป็นเมียน้อยก็เอา ก็แล้วแต่แก แม่ก็ว่าดีซะอีกเวลาไปไหนใครๆก็ต้องเรียกคุณนายโก้ไม่หยอกเลย เออและตอนนี้มองใครไว้บ้างแล้วหรือยัง มองแล้วแม่เขามาจีบหนูแล้วนะอยู่กรุงเทพมีลูกสองคนแล้ว ช่างปะไรเราอยู่ทางนี้เมียเขาอยู่ทางโน้นไม่เกี่ยวกันแม่เห็นดีด้วย ไม่ถึงเดือนสุภาก็พาลูกเขยยศนายพลมาไหว้แม่จนได้ นับแต่นั้นมาสุภาก็เป็นคุณนายสมใจนึก โดยไม่ได้ตบไม่ได้แต่งอย่างที่สมควรที่จะทำ สุภามีเงินเท่าไหร่ก็ทุ่มเทให้สามีสุดที่รักสุดฤทธิ์สุดเดชด้วยหวังเพียงให้เขามาอยู่เคียงข้างเธอแล้วก็ทิ้งภรรยาเก่าเสีย ปรนเปรอด้วยรถเก๋งคันงามก็แล้ว เงินทองก็แล้วสามีสุดที่รักก็ไม่ยอมทิ้งบ้านเก่าสักที ตั้งแต่แต่งตั้งตัวเองเป็นคุณนายขึ้นมา สุภาทำตัวประหลาดขึ้นทุกวัน ใครไปใครมาตลอดจนคนใช้ก็ถูกบังคับให้เรียกคุณนายหมด เวลาจะพูดจะจากับใครก็แทนตัวเองว่าคุณนายทุกคำ ลาวัลย์เห็นแล้วก็นึกสังเวช คนอะไร บ้าอำนาจ หลงตัวเองจนไม่มีความละอายแก่ใจ ลาวัลย์ไม่เรียกไม่บ้าจี้ตาม สุภายิ่งแค้นเคืองหัวใจจนแทบจะระเบิด หงุดหงิดทันทีที่เห็นหน้าน้องสะใภ้ คิดหาทางที่จะเขี่ยออกจากบ้านไปให้ได้ วันๆคอยแต่กระแนะกระแหนลาวัลย์ เมื่อต้องเผชิญหน้ากันครั้งใด แล้ววันแห่งสิ้นความอดทนของลาวัลย์ก็มาถึง เมื่อสองแม่ลูกช่วยกันด่าลาวัลย์ชนิดที่ลาวัลย์ทนฟังไม่ได้ พร้อมกับเสือกใสไล่ส่งอีกต่างหาก เอ็งไสหัวออกไปจากบ้านข้าให้ได้เลย ไปได้แล้ว ไปอยู่ที่ไหนก็เป็นเสนียดจันไร เอ็งไม่เคารพพวกข้า เอ็งก็อยู่ไม่ได้ เอ็งรีบไปเลย อย่าลืมว่าตอนนี้ เอ็งมีแต่ตัว เอ็งก็ต้องไปแต่ตัว ไปซะเร็วๆยิ่งดี แม่ผัวสั่งการ แม่ลูกสาวตัวแสบก็ไม่เบา ช่วยแต่งเติมเสริมเรื่องให้มันเลวร้ายยิ่งขึ้น โอ้ย คนเราลองไม่รักดีแล้ว อยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้หรอก ไปทำมาหากินที่ไหนก็ไม่เจริญ เชอะ ลาวัลย์ทนฟังอยู่นาน ก็พอจะรู้ว่าพวกเขากำลังหาเรื่องเสือกใสไล่ส่งตัว ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องแท้ๆ เธอไม่ได้ตอบเช่นเคย ก้มหน้าก้มตาเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า กลับไปอยู่บ้านของตนเอง โดยมีสุพจน์ตามไปด้วย เก็บความช้ำไว้ในอก ไม่กระโตกกระตากให้ใครรู้สักนิด แต่ก็ปิดอยู่ได้ไม่นาน เมื่อทุกคนในบ้านรู้ความจริง ก็ไม่มีใครตอกย้ำ ความรู้สึกให้สะเทือนใจของแต่ละฝ่าย ทุกคนกลับเห็นใจพากันสงสารลาวัลย์ และช่วยกันเป็นที่ปรึกษาออกความคิดเห็น เพื่อให้ทั้งคู่ตั้งครอบครัวใหม่ เป็นครอบครัวอิสระไม่ต้องอยู่ปะปนกับใครให้ช้ำใจเป็นครั้งที่สอง เมื่อปรึกษาหารือกันเป็นที่ลงตัวแล้วเรียบร้อย ในที่สุดก็สรุปกันว่า ให้ทั้งสองไปเปิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านอีกสาขาหนึ่ง เพราะเป็นอาชีพดั้งเดิมของลาวัลย์ ก็คงจะไปได้สวยเลยทีเดียว เมื่อตกลงกันตามนี้สองสามีภรรยาก็ออกตระเวนหาบ้านเช่า และก็หาได้ดังใจ เปิดร้านรวงจนเดี๋ยวนี้มีกิจการใหญ่โตลูกค้ามาอุดหนุนแน่นร้านทุกวัน ไม่ได้ตกต่ำอย่างที่แม่สามีและพี่สามีดูถูกไว้แต่แรก ขอย้อนกลับไปที่แม่ของสุพจน์ เมื่อไล่ลูกสะใภ้ไปพ้นทางแล้ว ไม่ช้ากรรมก็ตามสนอง เมื่อไม่รู้จะหาเรื่องทะเลาะกับใคร ก็ปะทะกันแม่แม่ลูกๆ มีเรื่องบาดหมางถึงขั้นไม่ลงรอยกันเป็นประจำ สุภายังคงบ้าในตำแหน่งคุณนายส่วนเกิน ชิงรักหักสวาทกับบ้านใหญ่ไม่ลดละ สุชาติก็พยายามใช้ความเป็นหนุ่มหุ่นงาม เงินหนา ทุ่มเทให้ทั้งบรรดาสาวและไม่สาว โดยไม่ได้นึกถึงลูกเมียทางบ้าน ไม่ว่าลูกเขาเมียใครไม่ละไม่เว้น ทำให้บรรดาสามีของสาวๆทั้งหลาย พากันเจ็บแค้นและคอยจ้องจะยิงเอา แต่นกรู้อย่างสุชาติกลับรอดตัวมาได้ทุกครั้ง ถึงยังไงก็ต้องคอยหลบๆซ่อนๆ เหมือนพวกวัวสันหลังหวะ ที่เห็นนกกาบินโฉบไปมา ก็กลัวจะจิกแผลข้างหลัง จึงหาได้อยู่อย่างเป็นสุขไม่ ต่อมาไม่ช้าไม่นานทั้งสุภาและสุชาติ เงินก็ร่อยหรอ ไม่มีจะใช้ คอยมาล้วงมาควักเอากับแม่ของตัวเองเป็นประจำ เมื่อเอาจนพ่อแม่ไม่มีจะให้ ก็นึกถึงลาวัลย์ สุภาจึงใช้ให้แม่มาขอเงิน เมื่อเห็นครอบครัวลาวัลย์มีฐานะดีขึ้น นี่แม่วัน รู้จักเอาเงินเอาทองมาให้พี่ให้น้องเขาใช้บ้างสิ ลูกเต้าก็ไม่มี จะเอาไปเก็บทำไมนักหนา เงินเขามีไว้ใช้ ไม่ใช่มีไว้เก็บ แม่ฟังนะ ถ้าพ่อกับแม่ไม่มีวันก็จะให้ หรือถ้าพี่น้องคนไหนไม่มีกิน วันก็จะให้ แต่ตอนนี้ทุกคนสุขสบายดี วันไม่ให้หรอก ลาวัลย์พูดอย่างเหลืออด เมื่อลูกสะใภ้ตัดบัวไม่เหลือใย ก็นำคำพูดไปบอกลูกสาวกับลูกชาย เป็นเหตุให้สุภาและสุชาติเป็นเดือดเป็นแค้นลาวัลย์ยิ่งนัก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากจะคอยโทรศัพท์ไปด่า แต่ลาวัลย์รู้เท่าทันเกมจึงไม่ได้สนใจ ไม่รับสาย ไม่ช้าก็เงียบกันไปเอง และก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินต่อไป ไม่ยอมให้เสียงนกเสียงกามากระทบหู ไม่นานนักก็ได้ข่าวจากอารีผู้เป็นภรรยาของสุชาติว่า พ่อผัวแม่ผัวถูกลูกสาวไล่ออกจากบ้าน ต้องหาบ้านเช่ากันอยู่ตามลำพังสองคนตายาย เวรกรรมจริงๆ เมื่อพ้นจากลาวัลย์แกก็ต้องทำงานเองทุกอย่าง ครั้งที่ลาวัลย์อยู่ด้วย พ่อผัวแม่ผัวสบายทุกอย่าง เธอดูแลทุกสุขปรนนิบัติไม่ให้ขาดตกบกพร่อง เมื่อถูกลูกสาวขับไล่ไสส่งออกมาอยู่กันตามลำพัง ก็ดูเดือดร้อนไปหมด ไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินซักผ้ารีดผ้าตลอดจนเรื่องอื่นๆ มันดูขลุกขลักวุ่นวายไปหมด แทนที่ผู้เป็นแม่จะโกรธลูกสาว กลับพานหาเรื่องกล่าวร้าย หาว่าต้นเหตุเกิดเพราะลูกสะใภ้ พานตีอกชกตัวเกรี้ยวกราดด่าทอให้ชาวบ้านฟัง ใครๆไม่รู้ความว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงลาวัลย์ก็เสียชื่อเสียงป่นปี้ไม่มีชิ้นดี สุพจน์กับลาวัลย์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข การงานเจริญรุ่งเรืองสนใจอ่านและก็ศึกษาธรรมะใฝ่บุญใฝ่กุศลทำบุญทำทานตามแต่ฐานะพึงมีไม่หมกมุ่นกับเรื่องไร้สาระใครจะหวังดีหรือไม่หวังดียังไงทั้งสองก็ไม่ได้ใส่ใจเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูงญาติพี่น้องโดยเฉพาะแม่เล็กเดี๋ยวนี้เธอกับแม่เล็กเข้าใจกันดีทำให้แม่ใหญ่เป็นสุขไปด้วย ส่วนนกไปคลุกอยู่กับสถานที่สอนธรรมะโดยมีลาวัลย์คอยให้ความดูแลเอาใจใส่และให้ความช่วยเหลือตลอดมา กลางคืนก็กลับไปนอนกับญาติที่เขาให้ความเมตตา นี่แหละจึงบอกว่า ธรรมะย่อมชนะอธรรมฉันใด ความดีย่อมชนะความชั่วฉันนั้น โปรดติดตามเรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปาชุดที่สามร้อยห้าสิบเก้า ในคลิปต่อไป